สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมี เอฟ ซี ป้าท่านหนึ่งนะครับ อยู่อเมริกา เพิ่นโทรมาบอกบ่าวหน่อง บอกว่าบ่าวหน่องตะกรุดหนุนดวง ถึงป้าแล้วเด้อว่าซั่นบ่าวหน่องบ่ได้ส่งไปให้เพิ่นเด้บ่าวหน่องกะส่งให้ลูกชายเพิ่นลูกชายเพิ่นกะเดินทางไปอเมริกาไปหาแม่เพิ่นมาเที่ยว เพิ่นก็บอกว่าให้บ่าวหน่องถ่ายรอบๆกระท่อมปู่ให้เบิ่งแนวว่าซั่นนี่ครับต้นไม้เพิ่นอยากเห็นโพธิ์เจ็ดสีเพิ่นว่านี่ครับโพธิ์เจ็ดสีนี่ต้นโพธิ์เจ็ดสี แม่งเจาะแม่งเจาะใบครับกำลังงาม อันนี้ต้นช้อนเงินช้อนทอง ช่วงนี้หญ้าขึ้นหลายครับ เพราะว่าหน้าฝน หญ้าขึ้นบ่าวหน่องบ่ทันได้มาตัดเอาไปให้งัวนะครับเนาะเพิ่นบอกว่าอยากเห็นนี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์ที่ เอฟ ซี หลายๆคนเพิ่นอันซื้อมาถวายปู่นี่ครับยาวเลย หลายหลอดอยู่ครับ แต่ก็ขาดอยู่สามหลอด ถ้าได้อีกสามหลอดนี้จะสว่างทางเดินมาพอดีเลยครับผมนี่ครับเพิ่นบอกว่าให้บ่าวหนองไทยบริเวณกระท่อมปู่ให้เบิ่งแน่ว่าซั่นนี่ครับบ่าวหน่องก็มาก่อไฟให้ปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นได้โชคครับ งวดวันที่สิบหกที่ผ่านมาเก้าสองเพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งคลิปบ่าวหน่องทุกคลิป ตั้งแต่คลิปแรกเพิ่นว่าป้ามักเลขเก้าเก้าสอง สองเก้าเก้าของบ่าวหน่องป้าก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่อยู่ในอันในแอป เพิ่นได้สิบใบครับสองเก้าเก้าสามตัวท้ายลอตเตอรี่สองเก้าเก้าเพิ่นได้สิบใบ เพิ่นว่าดีใจแฮงบ่าวหน่องป้าบ่ถือเลขมานี่หลายงวดแล้วเพิ่นว่า แต่ป้าก็ลองอธิษฐานเบิ่งว่าขอปู่ว่าตะกรุดหนุนดวงมาถึงแล้ว ให้ป้าได้มีโชคในจักเทื่อว่าซั่นเพิ่นขอพรถือบ่ถือก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า ขอแต่ว่าให้มีโชคแน่เพิ่นว่าสิเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้ไอ้ลงท้ายสามตัวสองเก้าเก้าเพิ่นก็ได้สิบใบ แล้วก็เลขสองเก้าเก้าสองแล้วเพิ่นก็ซื้อสี่ศูนย์สี่นำเพิ่นก็ได้โชคครับ ก็ได้หลายบาทอยู่ได้หลายตังค์อยู่ก็ดีใจนำเพิ่นนะครับเนาะเพิ่นว่ามื้อนี้ให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้เพิ่นว่าบ่าวหน่องจับลูกปิงปองแม่นว่าซั่นเพิ่นว่าก็เลยอยากให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้ว่าซั่นก็เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะลูกปิงปองที่บ่าวหน่องสิจับให้มื้อนี้เป็นเลขหยังมื้อนี้บ่ต้องเห็นหน้าบ่าวหน่องดอกเนาะเพราะว่าเห็นโดนแล้วเห็นดูแล้ว หลายคนอาจสิเบื่อเพิ่นก็บอกว่าให้บ่าวหน่องก่อไฟเอาฟืนมาใส่ไฟให้แหน่ว่าซั่นบ่าวหน่องก็เฮ็ดให้เพิ่นก็วิดีโอคอลมาคุยกันล่ะครับ ผมก็ จุดไฟให้เพิ่น แล้วก็จับลูกปิงปองให้ แต่ว่าบ่าวหน่องบอกว่าให้บ่าวหน่องถ่ายคลิปได้เด้อว่าซั่นลูกปิงปองเดี๋ยวบ่าวหน่องสิ ส่งให้อีกเทื่อนึงว่าซั่นเพิ่นว่าได้เลยเพิ่นว่า ให้ทุกคนได้เบิ่งให้ทุกคนได้เห็นเพื่อเฮามีโชคไปนำกันเพิ่นว่าซี่นะ นี่แหละครับก็คือความศรัทธาของป้าเพิ่นครับขนาดป้าเพิ่นอยู่เมืองนอกนะ ป้าเพิ่นอยู่เมืองนอก เพิ่นก็ยังบูชาตะกรุดหนุนดวงไปครับบ่าวหน่องเด้ แต่ว่าเพิ่นให้ลูกชายเพิ่น ถือกลับไปนำเพราะว่าลูกชายเพิ่นกลับมาเมืองไทยเพิ่นว่า ลูกชายป้าไปเมืองไทยเดือนนึง แล้วให้บ่าวหน่องส่งตะกรุดมาให้ลูกชายแล้วก็เดี๋ยวลูกชายสิเอาถือมา อเมริกานำว่าซั่น ก็ดีใจนำนะครับเด้อผู้ใดได้โชคบ่าวหน่องบ่เคยเรียกร้องบ่เคยว่าสิ อิหยังกับ เอฟ ซี หลายคน มาว่าบ่าวหน่องเนาะได้ยินมาแว่วๆบอกว่าบ่กล้าซื้อเลขกับบ่าวหน่องดอกย่านบ่าวหน่องขอเงินว่าซั่นคันถือนำว่าซั่นโอ้คือเว้าบาปบ่าวหน่องแท้มีแต่คนอยากเฮ็ดบุญกับปู่บ่าวหน่องบ่เคยขอเด้ มีแต่คนอยากเฮ็ดบุญกับปู่อยากร่วมบุญกับปู่เพื่อเป็นสิริมงคล อ่ะก็บ่เป็นหยังนานาจิตตังเนาะบ่าวหน่องอยู่ในจุดนี้บ่าวหน่องก็ยอมรับฟัง หลายๆเสียงหลายๆคนนะครับเนาะ ไผสิว่าจะได้กระช่างบ่าวหน่องรับได้เบิดครับผมขอแต่ว่าให้ทุกคนศรัทธาอ่ะเว้าไปเว้ามามันก็สิยาวเดี๋ยวบ่าวหน่องสิไปจับลูกปิงปองให้ป้าเพิ่นนะครับเด้อ แล้วเรามาเบิ่งนำกันครับว่าลูกปิงปองปู่งวดนี้ ที่บ่าวหน่องจับให้ป้าเพิ่นสิเป็นตัวใดมักตัวเลขก็จังซื้อเอาคันบ่มักก็ผ่านได้บ่ว่ากันนะครับเนาะกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับผมศรัทธามีบารมีเกิดงวดที่แล้วถูกสองเก้าครับถูกสองเก้าเนาะก็ดีใจกับป้าเพิ่นนำแล้วก็ดีใจกับหลายๆคนที่ได้รับโชคเดี๋ยวมื้อใดบ่าวหน่องขอต่องวดของบ่าวหน่องเดี๋ยวบ่าวหน่องสิบอกอีกเทื่อนึงนะครับนะเดี๋ยวสิลงคลิปให้เบิ่งเดี๋ยวมื้อนี้ ไปจับลูกปิงปองให้ป้าเพิ่นก่อนนะครับเนาะนี่ครับไห ไหโชค ไหเงิน แล้วก็จังไป เบิ่งนำกันครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเดี๋ยวไปลุ้นเลขนำกันครับผม บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองให้ป้าอนงนะครับเนาะ เพิ่นอยู่ทางไกลครับเพิ่นบ่สามารถมาได้แต่เพิ่นว่าเพิ่นถูกหวยสองเก้า เพิ่นว่าตะกรุดหนุนดวง ไปถึง เมืองนอกแล้วนะ เพิ่นทักมาบอกบ่าวหน่องบ่าวหน่อง ตะกรุดหนุนดวงมาถึงอเมริกาแล้วเด้อว่าซั่นก่อนเลขออกพอดีว่าซั่น ป้าก็เลยซื้อเลขธูป แล้วก็เลขปิงปองที่บ่าวหน่องจับให้ปู่ก็คือ สี่ศูนย์สี่กับสองเก้า ป้าได้โชคแต่ว่ามื้อนี้ ป้าอยากให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้แน่ว่าซั่นเอาสามลูกว่าซั่นอ่ะบ่าวหน่องจัดการให้นะครับเนาะ ขนาด เอฟ ซี เพิ่นอยู่ต่างอเมริกาเพิ่นยังให้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองให้อ่ะบ่าวหน่องจับให้เด้อครับเด้อมาเบิ่งนำกันนะครับเด้อของ ป้าอนงนะครับ งวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับ ลูกปองลูกแรก หมายเลขศูนย์ครับ ลูกปิงปองลูกแรกลูกหมายเลขศูนย์เดี๋ยววางไว้นี่ ลูกปิงปองบ่าวหน่องมีครบนะครับ มีอย่างละสามตัวบ่ต้องห่วงครับ ตัวที่สองหมายเลขหนึ่งครับ ศูนย์หนึ่งละ แต่มาเบิ่งตัวสุดท้ายครับ หมายเลขเก้าครับ ศูนย์หนึ่งเก้าครับบ่าวหนองจับลูกปิงปองให้ป้าอนงนะครับ ป้าอนงเพิ่นอยู่อเมริกาเพิ่นบูชาตะกรุดหนุนดวงกับบ่าวหนองไปเพิ่นให้ลูกชายถือไปนำลูกชายเพิ่นก็ถึงอเมริกาก่อนวัน เพิ่นถึงวันที่สิบ สิบสาม สิบสามหรือสิบสี่นี่แหละเพิ่นถึงอเมริกาเพิ่นบอกว่ามาถึง อันก่อนเลขออกพอดีว่าซั่นบ่าวหนองเอ้ยว่าซั่น ลูกชายป้าก็ถือตะกรุดหนุนดวงมาให้นำ ป้าก็ได้โชคสองเก้าเพิ่นก็เลยบ่อยากให้บ่าวหนองจับลูกปิงปองให้ลูกปิงปองเพิ่นศูนย์หนึ่งเก้านะครับศูนย์หนึ่งเก้าบ่าวหนองสิบบ บ่แปลงเลขให้ป้าเพิ่นเด้อให้ป้าเพิ่น แปลงเอานะครับเนาะผู้ใดสิแปลงก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ งวดนี้บ่มีผู้ใดบอกได้ครับว่าเลขสิมาตัวใดแต่ว่า ป้าเพิ่นศรัทธาในองค์ปู่เห็นบอกตอน เพิ่นบอกว่าก่อนสิเฮ็ดคลิปให้บ่าวหนองทายบริเวณ อันกระท่อมให้เบิ่งแน่ว่าซั่นเพิ่นอยากเห็นว่าซั่น เพิ่นอยากเห็นอีกอยากเห็นมุมกว้างๆของกระท่อมปู่เห็นบ่บ่าวหนองก็เลยได้ ถ่ายวิดีโอให้เพิ่นเบิ่งแล้วก็ เว้าสู่ฟังว่าเหตุผลอีหยังเพิ่นจังได้โชค อันนี้ก็เป็นความเชื่อของเพิ่นนะครับอาจจะ เป็นเรื่องบังเอิญก็ได้นะครับอาจจะบ่ได้เกี่ยวกับตะกรุดจังซี่นะ อาจจะเป็นเรื่องบังเอิญที่โชคเพิ่นมาพอดี ก็เป็นไปได้นะครับเนาะอีหยังมันก็เกิดขึ้นได้เบิดครับผม งวดนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดเบิ่งไว้นะครับเลขป้าอนงนะครับศูนย์หนึ่งเก้าครับผมศูนย์หนึ่งเก้าบ่าวหนองเจ้าลูกปีปองปูให้เพิ่น งวดนี้เฮามารับโชคเป็นการคิดสิ่งไหนก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนผู้ใดอยากให้บ่าวหนองจับลูกปิงปองให้หรือ จุดธูปปูให้บอกได้นะครับยินดีครับบางคนบอกว่าบ่าวหนอง ป้าบ่มีเงินลุงบ่มีเงินพ่อใหญ่บ่มีเงินถวายน้ำปูให้แน่ได้บ่ได้ครับบ่าวหนองจัดการให้ได้หมดครับผมขอให้บอกครับก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดมีโชคไปครับป้าอนงเพิ่นนะครับ เลขทางไกลครับ ศรัทธามีบารมีเกิด หลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองครับขอให้ทุกคนโชคดีสวัสดีครับผม